ครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเนาะสุขุสุคนนะครับ ยามมื้อเช้านะครับของมื้อวันที่สิบหกนะครับ ตุลาคมเนาะครับเนาะสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ เอาเดินทาง ส้มเขาในหน้านะครับพี่น้อง เอาอีกบ่ ถึงสิบมือนะครับก็ได้เกี่ยวนะครับ แต่ว่าเขาล่มนะครับพี่น้อง พายุมา หัวสุดท้ายนะครับเนาะมาถึงลมนะครับพี่น้อง ครับมื้อนี้แนวทางนะครับรัฐบาลไทยของอาจารย์เวียงจันทน์นะครับ มาแล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เลขบ่หลายคู่หลายหางบ่หลายหางเนาะครับเนาะ ครับตัวเน้นตัวเจาะนะครับมีอยู่สี่คู่นะครับพี่น้อง หาคู่กับเลขเบิ้ลนะครับพี่น้อง ครับสูตรของเพิ่นเนาะครับเนาะเพิ่นว่ามีโอกาสเบิ้ลหลายนะครับมื้อนี้ รัฐบาลไทยนะครับ เลขเบิ้ลเพิ่นเจาะตัวเดียวนะครับพี่น้อง <coughs> ครับเจาะเลขเบิ้ลตัวเดียวนะครับ ครับสายวิ่งสายหลุดนะครับกับเม็ดเดียวนะครับพี่น้อง เอาจงคอยไปชมแนวทางนำกันนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเข้า สูดอากาศบริสุทธิ์ซะก่อนนะครับเนาะยามมื้อเช้า ครับสูดเอาพลังบวกก่อนพี่น้อง เอฟ ซี จงคอยไปลุ้นแนวทางนะครับ เอาไปเสี่ยงโชคเอาไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี แนวทางของอาจารย์เวียงจันทน์นะครับผม <coughs> ครับเป็นข้าวเจ้านะครับพี่น้องนี่ข้าวเจ้ามะลินะครับเนาะ แปลงนี้แอดใส่ข้าวเจ้ามะลิเบิดเลยนะครับ ส่วนข้าวเหนียว สิบกว่าไร่ ครับแอดใส่ข้าวเหนียวเบิดนะครับแต่ว่าแปลงนี้ ใส่ข้าวเจ้ามะลินะครับ เอาส้มหัวส้มสวนกันพี่น้อง เอฟ ซี ครับคุยกันเบิ่งบรรยากาศชมบรรยากาศไปนำกันสักก่อนนะครับจังค่อย ชมแนวทางก็ได้นะครับเนาะเพราะว่าแอดบ่เว้าโดนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับบ่เว้ายาวบ่เว้าหลายเนาะครับเนาะ โอ้ย เขาลมเบิดพี่น้องแช่น้ำเลย ครับได้เจียวลุยน้ำแท้ละปีนี้ ฝนดีเลี้ยให้นะครับพี่น้อง ครับตัววิ่งตัวเจาะนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ของอาจารย์เวียงจันทน์นะครับ วิ่งเก้าตัวเดียวนะครับพี่น้อง แนวทางของอาจารย์เวียงจันทน์นะครับ วิ่งเก้าตัวเดียวนะครับ ครับตัวเน้นตัวเจาะของเพิ่นนะครับก็คือ เก้าสองนะครับกับเก้าเก้านะครับพี่น้อง เอฟ ซี ตัวเน้นตัวเจาะของเพิ่นนะครับเก้าสองกับเก้าเก้านะครับ เขียนเขียนนะครับเนาะแล้วก็ อีกสามคู่นะครับที่เพิ่นเน้นให้แต่ว่าเพิ่นมักชอบที่สุดก็คือเก้าสองกับเก้าเก้านะครับ อีกสามคู่นะครับก็มี เก้าหกนะครับเก้าเจ็ด เก้าแปดนะครับเนาะ เก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดสายวิ่งสายลูดนะครับ ตั้งแต่เก้าศูนย์หอดเก้าเก้านะครับ ถ้ามั่นใจในตัวเลขของอาจารย์เนาะครับเนาะพี่น้อง บ่เป็นหยังเด้พี่น้องแอดเดินทางมา มาเบิ่งเห็ดนะครับมันออกบ่ ครับอยู่บริเวณนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นอากาศเอาๆบ่ออกนะครับ ฮอดฤดูกาลปลูกผักแล้วพี่น้องเสีย ครับปลูกผักที่ สิเข้าหน้าหนาวเนาะครับเนาะไว้ถ้ากินนะครับบ่ได้ซื้อนะครับพี่น้อง เอาเตรียมตัวแคปหน้าจอนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับผม ก็คือ ฟันเก้ารูดเก้านะครับ ครับตัวเน้นตัวเจาะก็คือเก้าสองกับเก้าเก้านะครับพี่น้อง เอฟ ซี เก้าสองกับเก้าเก้า ครับสายวิ่งสายหลุดพี่น้องเข้ากะ ครับเก้าศูนย์ถึงเก้าเก้านะครับเนาะ ป๊าดทางนี้งามหนาขนาดเลยเขาพี่น้อง สูงความนะครับท่วมหัวเลยถ้าลงไปใน ไหหน้านะครับ เอารับแสงแดดอุ่นๆนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับแนวทางของอาจารย์เวียงจันทน์ก็มีอยู่แค่นี้นะครับพี่น้องครับ ก็ ให้พี่น้องเข้าโศกมันนำกันนะครับเนาะเพื่อมันไม่อีหลีนะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ นะสำหรับไทยคลิปนี้ก็ พี่น้องเฮาแคปหน้าจอแล้วก็ จงคอยชมแนวทางนะครับชุดฟันธงของแอดนะครับเนาะ อ่ะสำหรับ พี่น้องสิพาพี่น้องเข้ามาชม หัวส้มสวนสะก่อนเนาะครับเนาะ ครับเพราะว่าเมื่อนี้ก็ ครับสิเอาหมักหุ่งไปขายนะครับพี่น้องสิ ครับลูกค้าสั่งนะครับ เบิ่งดูพี่น้อง ประมาณหน่วยนี้ประมาณ หกกิโลเจ็ดกิโลนะครับ หน่วยเดียวนะครับเนาะหน่วยนี้ประมาณสามสี่กิโล ครับดกครับ ดกคักนะนะครับพี่น้อง <coughs> ครับลูกค้าสั่งหน่วย หน่วยเฮิมนะครับสุกสุกเฮิมเฮิมนะครับ เพิ่นจะไปตำกินนะครับก็คือเป็นหน่วยออกสีเหลืองๆจังหน่อย นะครับ ซุ่มอยู่ข้างล่างนะครับเป็นหน่วยเฮิมแล้ว ครับ หลายนะครับมื้อนี้เพราะว่าแอด ลูกค้าสั่ง หลายกิโลอยู่พี่น้อง เอฟ ซี ก็คือกิโลละยี่สิบบาทนะครับ กับกระถือกหน่วยละเกือบร้อยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นเอาไปกินหน่วยสุกน้ำก็มี ครับก็ ถ้ามันไหลน้ำหนักมันไหลเกินก็แถมให้เพิ่นพร้อมนะครับ อ่ะชมหัวชมสวนแล้วก็พี่น้องเฮากลับไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยได้อพี่น้อง เอฟ ซี เอาสำหรับแนวทางมื้อนี้ก็ ให้โชคๆมันๆเฮงๆปังๆนะครับกันสุขุสุขคนครับสวัสดีครับ